สวัสดีครับพวกผมอีกแล้วครับช่องบิ๊กวันนี้พามาชมนี่ฮะของแปลกครับ อันนี้ก็ ทีมงานช่างกำลังลุยกันครับ นี่ฮะเป็น แลนร์โรเวอร์ครับผมตัวนี้ ก็ กำลังตอนแรกลูกค้าก็อยากได้คูเปอร์ครับแต่ว่างบ ไม่ถึงครับนี่ฮะถ้าใส่คูเปอร์ก็คงจะหล่อน่าดูครับ อันนี้ก็ด้านหลังกับด้านหน้าก็เอาเท่าที่ไหวครับช่วงล่างก็ได้ทำการยกสูงเต็มที่ก็น่าอยู่ประมาณ3 นิ้วครับคันนี้ ตัวนี้ก็ด้านหน้าก็มีเปรียบปีกนกลูกหมากแล้วก็ด้านหลังก็ได้ กำลังรื้อแหนบดัด แหนบใหม่แล้วเรียบร้อยครับสะดือเปลี่ยนลูกยางช่วงล่าง เปลี่ยนบูทหูแหนบใหม่ทั้งหมด ในการ ก่อนที่เราจะประกอบครับก็อะไรทุกอย่างตัวไหนที่เสีย ก็เปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าครับผมก็มันก็จะได้ใช้ <coughs> ยาวขึ้นครับ อันนี้ก็ด้านหน้าก็กำลังถอด เดี๋ยวรอพรุ่งนี้หรือไม่ก็ตอนเย็นครับล้อกับยางน่าจะมาถึงครับตอนนี้สั่งล้อกับยางไปแล้วครับ ขนาดยางก็น่าจะ สวัสดีครับโอ้โหแล้วครับช่างบิ๊กวันนี้พามาชม เจ้าแลนด์โรเวอร์ครับผมคันนี้ก็กำลัง ลุยช่วงล่างกันแล้วเรียบร้อยตั้ง2 วันที่แล้วครับช่วงล่างยก คันนี้ยกไป3 นิ้วครับ นี่ฮะด้านหน้า ช่วงล่างเดิมเป็น5 รูครับตอนนี้เราก็แปลงใหม่เป็น6 รูครับเพื่อ ความสวยงามและสมดุลของรถครับเนี่ยฮะด้านหน้าก็แปลงมาเป็น6 รูแล้วเรียบร้อยครับ แต่อะแดปเตอร์ครับ แล้วก็ยกหน้าหลัง3 นิ้วครับคันนี้ อันนี้ก็กำลังใส่ล้อครับ ตัวนี้เป็นขนาด ล้อเป็นขอบ16ครับขนาดยางเบอร์265 75 16ครับ ตัวนี้ฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวกำลังไล่ ช่วย ผ่าเซ็ตแล้วก็พ่นสีดุมหลังก่อนนะสีดำอย่าเพิ่งใส่อะแดปเตอร์นะ อันนี้เดี๋ยวพ่นสีก่อนครับ จะได้หล่อๆนี่ฮะ ล้อเดิมมาขนาดเป็นยางเบอร์เนี่ยไปดูครับ205 70 15ครับโอ้ยเล็กกระติดเดียวเลยครับ รถ body อันนี้ต้องนี่ฮะต้องใส่ล้อขนาดนี้ครับ จะได้หล่อๆ ตัวนี้ เป็นขอบ16ครับ ด้านหลังก็ดัดแนบครับ นี่ฮะล้อเดิมกับซุ้มล้อห่างกันมากครับ นี่ล้อยังหุบอยู่เลยครับ ระยะ ประมาณคืบ กว่าครับเพราะคิ้วล้อใหญ่เกินอันนี้ก็ด้านหน้าก็ ใส่ล้อไปแล้วครับ ทรงนี้ผมว่าหล่อนะโอเคเลยแหละ แลนด์โรเวอร์ นี่กำลังทรงกำลังมาครับเดี๋ยวคันนี้เสร็จเรียบร้อยก็ส่งทำ roll bar รอบคันครับลูกค้าให้ออกแบบให้ด้วยเลย ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาแบบไหนดีหล่อๆ นี่ครับเดี๋ยว ตอนเสร็จเอามาให้ชมอีกรอบนึงครับ ไป <coughs> รอครับใส่ล้อแล้วเรียบร้อยครับพร้อมกับบ้านอีกหนึ่งคันครับ ครับผมส่งงานอีกคันครับ แลนร์โรเวอร์ยก3 นิ้วครับคันนี้ พร้อมกับบ้านอีกหนึ่งคัน พร้อมยางพร้อมอะแดปเตอร์แม็กชุดหนึ่ง หล่อๆครับ เนี่ย ก็พร้อมกับบ้านครับ นี่ดูรอบคันเลยครับ กับเจ้า แลนร์โรเวอร์ โอเคครับผมเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ